สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> ซันนี่ วันนี้คิมจะพาทุกคนมาชมแปลงผักน้อยๆข้างบ้านนะคะ ไม่มีพื้นที่เยอะเราก็สามารถปลูกได้นะคะ อันนี้ก็คือปลูกได้ สองสาม วันแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูข้างในรั้วนะคะ มันก็มีหลายอย่างเลย อันนี้ปลูกได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะทุกคน สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ คือต้นยังเล็กอยู่นะคะ แต่ว่าโตเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าคิมเนี่ยรดน้ำทุกวันเลย นี่ค่ะ ก็ปลูกผสมกันไปค่ะทุกคน ไม่ได้ปลูกแบบเยอะแยะ อันนี้ก็คือเคลนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าอากาศดีๆนะคะ วันนี้คิมจะเอาแปลงผักที่ปลูกแล้วได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ นี่นะคะปลูกผสมกันไปกับดอกไม้เพราะว่าเราไม่มีที่นะคะ แล้วคิมก็อยากจะโชว์กุหลาบบ้านคิมค่ะ นี่ทุกคน สวยไหม ออกดอกเยอะมาก ข้างล่างก็มีนะคะ นี่เป็นไง สวย สวยงาม เห็นไหมคะ สวยงามมากเห็นไหมสวยมากค่ะ ทุกคน คือมันสวยจริงๆนะคะ นี่เห็นไหม นี่พอมาถึงข้างล่างก็มีอีกนะคะ เห็นปะ สวยสดงดงามค่ะ แล้วบรรยากาศก็ดีมากนะคะ
และนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของคิมทุกๆเช้าหลังตื่นนอนนะคะ คิมก็จะมารดน้ำผักนะคะ ทุกเช้าทุกเย็นนะคะ พอเรารดน้ำผักทุกเช้าทุกเย็นผักมันก็จะโตเร็วมากค่ะทุกคน
ผักสลัด อืม ปลูกใส่กระถางเอานะคะ เพราะว่าพื้นที่เราไม่พอ ข้างในก็มีนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างละต้นเนาะ แล้วก็มีมะเขือด้วยมะเขือม่วง เอามาดูพริกคิมดีกว่า นี่ทุกคนผักสลัดคิมเห็นปะ สวยงาม นี่พริกกำลังงามแล้วค่ะ ปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นมะเขือเทศค่ะทุกคน เห็นเปล่ากำลังงามเลยกำลังแตกยอดนะคะทำไมมันออกดอกเร็วจังคะทุกคนดูสิ มะเขือเทศก็งามงามค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะ เห็นปะ พริกคิมก็เยอะๆนะ ได้ประมาณสิบกว่าต้นมั้งกำลังแตกยอดแตกดอกเลยค่ะทุกคน ดูดูดู นี่เห็นไหมคะสวนผักน้อยๆของคิม ก็มาดูสวนข้าวโพดนะคะ อันนี้คือต้นบลูเบอรี่นะคะ ทุกคน ยังไม่เคยเป็นลูกให้เราได้กินเลยนะคะ เนี่ยสวนข้าวโพดคิมค่ะ เป็นไง งามไหม งามไหมล่ะ ปลูก เอ้ย ปลูกในสวนไอ้นี่นะคะ ในสวนดอกไม้ แล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ เนี่ยแตงกวาต้นเล็กนิดเดียวมันจะโตหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามันมีต้นข้างๆหงำมันนะคะ ทุกคน เข้าใจคำว่าหงำไหมคะ หงำก็คือว่า ไม่ใช่หงำเหงือกนะคะ ทุกคน หงำอ่ะ เออ นั่นแหละ มันแปลว่าหงำอ่ะ นี่ มันก็มีต้นดอกไม้หงำมันอยู่ มันก็จะไม่โตอะค่ะ ทุกคน เอาย้อนกลับเข้าไปข้างในดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้าวโพดมันจะหวานไหม เพราะว่า เอ่อ มีหลายปีที่ผ่านมาคิมปลูกข้าวโพดแล้วมันไม่หวานค่ะทุกคน มันงามนะแต่มันไม่หวาน
มีตรงนี้อีกนะคะ มีถั่วนะคะทุกคน แต่ว่าหน้าตาเป็นยังไงต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ คิมไม่ได้ทำข้างให้มันน่ะ แต่ว่าจะทำข้าง ก็จะปลูกผักเลดิสนะคะ ด้วย เอ่อ ด้วยกระถางนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราไม่พอเนาะ มันกำลังจะเริ่มห่อหัวแล้วค่ะทุกคน เนี่ย ซันนี่ ซันนี่เผือกทุกเรื่อง ซันนี่เผือกทุกเรื่อง อันนี้ก็คือปลูกใส่กระถางเหมือนกันนะคะ ต้นมันใหญ่แล้ว มัน มันทานไม่ทันนะคะทุกคน
ก็ตอนที่เราเด็ดใบข้างล่างมันทานนะคะ จะไม่ตัดต้นเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นผักอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าคิมจำชื่อไม่ได้นะคะ มันโตเอาโตเอาเลยค่ะ คิมปลูกในกระถาง ให้ดูรอบนอกก่อนนะคะ อันนี้ก็คือพริกของคิมนะคะ ดกมากเลยค่ะทุกคน เริ่มออกลูกออกดอกแล้ว ดู คิมปลูกใส่กระถางหมดเลยนะคะ ต้นพริกคิม เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เนาะ คิมไม่มีพื้นที่ เนี่ย คิมปลูกแล้วก็ตั้งไว้บนชั้น บนชั้นแบบนี้นะคะ ที่คิมทำเมื่อปีนู้นหลายๆปีก่อน เนี่ย ก็หลายต้นค่ะ ต้นพริกคิม งามค่ะ งามแงะ กำลังดกเลยค่ะทุกคน ต้นเล็กๆเองนะ เนี่ย กำลังดกเลย หลังบ้านข้างบ้านคิมก็ค่อนข้างจะรกนะคะ ยังไม่เก็บอะไร ดูหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ <laughs> อ่ะแล้วเราก็มาดูข้างในกันค่ะ อันนี้ข้างในรั้วนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นพริกหยวกสีเขียวค่ะกำลังงาม เมื่อวานคิมก็ได้มาถอนหญ้านิดนึง ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ นี่ก็คือมะเขือเทศเชอรี่นะคะ มันจะลูกเล็กๆ สามารถตำส้มตำได้ มันก็จะออกลูกเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นปะ มันก็ดกเหมือนกันนะ เนี่ย มะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศราชินี เริ่มโตแล้วค่ะ รีบออกดอกเร็วๆนะ จะได้เก็บมากิน อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเอ่อสำหรับเบอร์เกอร์ เมื่อวานคิมเด็ดไปสองลูกทุกคน อร่อยมาก รสชาติเนี่ยกำลังสุกเลยเห็นปะ เนี่ยเป็นสี สีส้มแล้วเนี่ย ข้างในก็มีลูกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว นี่แหละค่ะ ก็คืออันนี้คือข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกดูหญ้าทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกกันนะคะ อีกฝั่งนอกรั้วกำแพงนะคะ เปิดประตูออกไปข้างนอกกันนะคะ เพราะว่าจะขังซันนี่ไว้ข้างใน อันนี้ก็คือเป็นข้าวโพดนะคะ คิมปลูกข้าวโพดไว้ข้างนอกค่ะทุกคนต้นสูงมาก คือว่าคิมชอบให้มันเป็นธรรมชาติไงเนี่ย ข้าวโพดสูงมากเลยค่ะ ออกดอกออกฝักแล้วด้วย ดูดิทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือแตงกวาค่ะ คิมปลูกแตงกวาด้วยนะ ปีนี้เหมือนทุกปีนั่นแหละ ออกลูกแล้ว นี่เก็บได้แล้วนะคะ อยู่ข้างในก็มีดกค่ะ นี่ข้างใน คือดกดกดกอยู่ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย ปลูกแซมในต้นข้าวโพดนะคะ ทุกคน ข้าวโพดคิมก็จะมีทั้งข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีบวบฝรั่งนะคะ มีข้าวโพดตรงนี้อีก มีบวบฝรั่ง แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็แตงกวานะคะ นี่กำลังแบบคานเลยนะคะ มีเครือมันคานออกมา อันนี้น่าจะเป็นคนละพันธุ์กับที่โชว์เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าคนหน้าบ้านนะคะ เห็นไหม แตงกวาคิมหน้าบ้าน ปีนี้คิมเพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ เพื่อให้มันขึ้นต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ของคิมมันตายแล้วนะคะ ทุกคน ดูดิ แต่ว่าคิมก็เลยเอาไอ้นี่ เอ่อ เอาแตงกวามาปลูก ดูสิ ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้ แล้วก็มีต้นข้าวโพดด้วยนะคะ ต้นข้าวโพดมาปลูกด้วย แล้วข้างในก็เป็นบวบฝรั่งนะคะ ทุกคน คิมจะให้แตงกวามันขึ้นต้นไม้ตายนี้ ลูกมันจะได้ดกๆแล้วก็ยาวๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ คิม <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก คือบ้านอื่นเขาปลูกดอกไม้แล้วก็ไม่ปลูกอะไรเลย แต่คิมนะ ผักมีผักมีแตงโมอยู่ข้างในด้วยนะคะ คิมไม่รู้ว่ามันจะได้กินลูกหรือเปล่า นี่ นี่ค่ะแตงโม เออ นี่มะเขือเทศนะคะ เห็นไหม แต่ว่าต้นนั้นน่ะมันไม่เกิดแล้วน่ะ เออ มันจะตายแล้วอ่ะ เนี่ยแตงโมคิมจะไปรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ คิมก็แค่อยากจะมาอัปเดต เอ่อ สวนน้อยๆนะคะ มีที่ตรงไหนคิมก็เอาผักไปหย่อนไว้หมดเลยค่ะ อะไรที่มันทานได้นะคะ คิมก็จะปลูกไว้หมดเลย เราจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ ดูดูดูมันเริ่มออกไอ้นี่แล้วทุกคน มันเริ่มออกลูกแล้ว นี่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  เห็นเปล่า นี่มันเริ่มออกลูกแล้ว อุ้ย เลิศ นี่ก็เริ่มออกลูกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ให้ชมบรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆ ท้องฟ้าสดใส ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย